สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับเข้าใจไม้เข้าใจคุณนะครับต้องนึกถึงช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วต่อจากคลิปคราวที่แล้วเนาะที่เพชรมาลงเกี่ยวกับตัวนางไหมไว้นะครับวันนั้นจะมารื้อนะครับเจ้าตัวนางไหมออกจากกระถางที่เพิ่งเอฟมาเพื่อให้แน่ใจว่าเขาเนี่ยมีหัวพร้อมที่จะให้เราผ่าหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้เนี่ยเพชรก็จะมาต่อจากเดิมเนาะเพราะแน่นอนรื้อวันนั้นเนี่ยเจอหัวละหัวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเล็กหรือใหญ่มากนะก็พอดีนะครับเหมาะแก่การผ่าพอดีเลยเพื่อนๆดังนั้นคลิปนี้เนี่ยเพชรก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ผ่าเจ้าหัวบอนสีนางไหมกันนะครับเพื่อที่จะขยายให้เราเนี่ยได้จำนวนนะครับบอนสีเยอะๆนะครับซึ่งบอนสีตัวนี้ก็ขณะนี้เนี่ยยังเป็นที่ต้องการนะครับของตลาดราคาก็ใช้ได้นะครับรองจากตัวพระนครเลยนะครับเพราะด้วยป้ายสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นบอนสีตัวหนึ่งในสกุลของการ ของป้ายของรูปแบบของในบอนสีป้ายสีนะครับก็ถือว่าเป็นบอนตัวหนึ่งที่เพชรชอบมากเลยนะครับก็คือเนี่ยเพชรก็ลืมพูดลืมเลยลืมยกให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เพชรก็ไปแช่น้ำไว้นะครับหลังจากที่ เอาออกจากตัวนะครับเอาออกจากกระถางของเขาแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้นะครับแล้วก็ว่างก็เนี่ยชวนเพื่อนๆมาผ่าหัวนะครับตัวนี้ดูว่ายังสดชื่นนะครับปกติดีทุกอย่างเพราะเพชรเนี่ยไว้ในที่ร่มเพื่อนๆนะครับเนี่ยก็เพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้เพชรจะยกขึ้นมานะครับส่วนเนี้ยเพชรก็ไว้ใต้ข้างใต้นั้นเลยนะครับเขาก็จะชื้นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นต้นไม้ของเพชรเนี่ยพอในช่วงในการพักหรือว่ารอการผ่าหัวอะไรเงี้ยเพชรก็โยนไว้ข้างใต้ที่มันร่มๆที่มันชื้นๆไว้เลยเพื่อนๆนะครับมันก็จะสดชื่นสดใสอยู่ตลอดเวลานะครับโอเคเดี๋ยวนะครับในการผ่าหัวเนี่ยนะครับเพชรก็ขอก้มนะครับโทรศัพท์ลงนะเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะให้ซูมให้มันใกล้ขึ้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการผ่าหัววันนี้เพชรจะมาพูดถึงตลอดไปจนถึงการปลูกนะครับเลยก็คือวางชิ้นนะครับหัวบอนสีลงในวัสดุชำนะครับวัสดุชำของเพชรเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยแนะนำทีเดียวเลยก็แล้วกันอันดับแรกมาผ่าหัวบอนสีก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเพชรขอก้มกล้องนะเพื่อนๆ ก้มให้สุดเลยเพื่อนๆ ก้มให้สุดแล้วไปหยุดที่เขียง อันนี้เพื่อนไม่แน่ใจถ้ากล้องเอียงอะไรเพชรขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าจะให้ดูวิธีการผ่าอย่างชัดๆจะๆกันไปเลยนะครับโอเค นะครับ วัสดุที่จะต้องเตรียมเพชรขอแนะนำก่อนนะในการผ่าหัวบอนสีนะครับเพื่อนๆ 1 มีดคมๆให้ดีให้บางที่สุดครับปกติเนี่ยเพชรจะใช้ตัวมีดโกนหนวดนะครับ แต่มันไม่ค่อยสะดวกอะพอเราทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเพชรก็ขอใช้มีดคัตเตอร์เล็กสุดนะครับไซส์เล็กสุดเลยบางสุดนะครับ เอาแบบว่าบางสุดคมสุดครับเพื่อไม่ให้ป้องกันการที่เราผ่าแล้วบอนสีเขาจะช้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะหัวบอนสีเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้อง ช้ำง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าช้ำแล้วอาจจะเกิดเชื้อราได้ง่าย ดังนั้นก็อย่าให้เขาช้ำเลยนะครับ 2 ก็คือถุงมือครับ เพราะถ้าใครที่เคยผ่าหัวบอนสีแล้วจะรู้ว่ามันคันมากๆเพื่อนๆนะครับ ยางที่ออกจากหัวบอนสีเพื่อนๆโคตรคันเลยนะครับ อุ้ย <laughs> ดึงทีเดียวขาดเลยถุงมือนะครับถุงมือยางนะครับ ก็ต้องเตรียม นะครับแล้วก็เพื่อนบอกว่าอันนี้เป็นอะไรล่ะสงสัยน้ำใสๆนะครับ อันนี้เป็น สารส้มเพื่อนๆนะครับสารส้มเนี่ยเราจะใช้ล้างหัวบอนสีหลังจากผ่าเหมือนเรารู้อยู่แล้วแหละว่าฤทธิ์ของสารส้มเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับ ใครไม่ใช้สารส้มอาจจะเป็นน้ำปูนแดงนะครับปูนแดงที่เรากินหมากครับเพื่อนๆก็ได้ครับ แล้วแต่ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่เพชรเนี่ยจะใช้น้ำสารส้มนะครับตัวเดียวบางคลิปที่เพชรทำไปคราวก่อนหน้านู้นเนี่ยอาจจะมีทั้งปูนแดงแล้วก็สารส้มนะครับ อันนี้เพชรแช่ไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับ หลังจากผ่าหัวบอนสีเสร็จนะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้ก็เอาแบบใกล้ๆตัวเลยนะครับ หม้อเอาไว้ใส่ชิ้นบอนสีหลังที่ผ่าเสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะแช่น้ำ นะครับอันนี้เราก็มีหัวบอนของเรา นะครับ เพชรเนี่ยจะผ่าแบบโหดมากเพื่อนๆ แต่ยังรักษาต้นเขาไว้นะ เพราะว่าเพชรเสียดายมากๆ ต้นเขาสวยมาก ดังนั้นก็ผ่านะครับ โดยที่รักษาหัวเขาไว้ด้วยนะครับรักษาต้นแม่ของเขาไว้ด้วย อย่าผ่าแบบให้ต้นแม่เขาตายนะครับ ของเพชรเนี่ยก็จะผ่าแบบรากมีรากเลยเพื่อนๆนะครับ บางคนจะตัดออกก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้ก็ตัดออกสักส่วนหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวค่อยให้เขา นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการยากเลยเพื่อนๆนะครับ ก็ บอนสีเนี่ยเขาจะแตกรากง่ายอยู่แล้วให้วัสดุเขาเนี่ยมีความโปร่งนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เพชรก็ตัดออกเพื่อให้เพื่อนๆเห็นได้ง่ายนะ นะครับ โอเค นะครับ เพื่อนๆจะเห็นหัวชัดเจนแล้วนะครับเพื่อนๆหัวบอนสี นะครับ นะครับวิธีการผ่าของเบสนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเขี้ยวนะครับเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะครับเขี้ยวเนี้ยก็จะโตเป็นต้นนะครับที่โตเต็มวัยของบอนสีนางไหมนะครับเพื่อนๆพยายามอย่าผ่าให้โดนเขี้ยวก็คือผ่าระหว่างนะครับขั้นระหว่างอย่าให้โดนเขี้ยวหรือว่าหน่อใหม่ของเขานะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มี ต้นบอนสีนางไหมใหม่ๆสวยๆนะครับเดี๋ยวเพชรจะขอผ่าแบบ นี้เลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูก่อน ผ่าอันนี้ก่อนดีกว่า เพชรจะตัดทีเดียวชวบเลยนะเพื่อนๆ นะครับ ผ่าตรงกลางเลยครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ ชวบ อันนี้ครับเพื่อนๆเพชรผ่าอย่างนี้เลยนะผ่าโหดจริงๆบอกแล้วว่าโหดสัตว์ประหลัดขิกเลย นะครับอุ้ยยางออก โอ้ยขออภัยด้วยนะครับถ้า พูดหยาบไป นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย มันก็มีอีก 2-3 เขี้ยวอ่ะเพื่อนๆนะครับ เพชรผ่าอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ จริงๆอันนี้สามารถผ่าได้อีกนะเพื่อนๆนะครับเพชรก็ผ่าอีกนิดนึงนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเหลือไว้ให้เขาหน่อยนะครับอันนี้ไม่ตายนะเพื่อนๆนะครับอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับทาปูนแดงไว้เลยนะครับแต่อันนี้เพชรปูนแดงอยู่ไกลเพชรไม่ได้ไปหยิบแล้วนะเพื่อนๆก็ทาปูนแดงให้เขานะครับ เนี่ยเขาก็จะเหลือต้นแม่ของเขาไว้งามๆครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็มาผ่านะครับส่วนที่เราผ่าไว้แล้วส่วนหนึ่งเพชรจะผ่าไม่ได้เล็กมากนะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะได้ชิ้นหนึ่งครับ เนี่ยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ ไว้ชิ้นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อีกชิ้นหนึ่งอันนี้จะมีตามีเขี้ยวของเขาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเอ้ย มองไม่เห็นใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เป็นหัวที่เราได้มานะครับพยายามผ่าครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อนๆนะครับผ่าไปเลยจวบ จวบ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพชรก็เห็นแล้วว่า มันมีอุ้ยอันนี้หลุดครับเพื่อนๆเนี่ย <laughs> หลุดเป็น นิดนึงใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวเผื่อเกิดเป็นต้นเล็ก จะเล็กจะใหญ่กำหนดเองได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับบางทีก็ชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างครับ อันนี้ฮะ อันนี้ด้วยสวยครับ แล้วก็ อันนี้ นะครับได้แล้วฮะเพชรจะผ่าชิ้นไม่เล็กมากนะครับเพื่อนๆชิ้น ใหญ่ใช้ได้อยู่แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้มีไหมเนี่ย อันนี้จริงๆแล้วเอาไปปลูกได้แล้วนะครับอันนี้ขึ้นต้นละอันนี้เพชรจะผ่า เป็นสองแง่งก็แล้วกัน แต่สองต้นนี้เพชรไม่ต้องเอาไป ชำแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นต้นอยู่แล้ว นะครับทีนี้เพื่อนๆนะครับเราก็จะได้จำนวน2ชิ้นนะครับ3ชิ้น4ชิ้น5 6 7 8 9 10 11นะครับเราได้11ชิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่เพชรจะผ่าไม่เล็กมากนะแล้วก็นะครับต่อจากนั้น ใส่ในน้ำ นะครับแช่ในน้ำสารส้มเลยนะครับ ชุบ นะครับ ใส่ในน้ำสารส้มนะครับแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก3นาทีก็ได้เพื่อนๆนะครับ เพื่ออย่างน้อยเพื่อล้างความเมือกของเขาแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคให้เขาในตัว ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่แช่ไว้แล้วประมาณ 3-5 นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ยกขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้นะครับ นี่เพชรยกขึ้นมาทีเดียวหมดเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> คือน้อยมากเลยนะปกติเนี่ยแบบว่าผ่าเยอะครับอันนี้ผ่าแค่นิดเดียวเอง นะครับ11ชิ้นเหมือนกับน้อยมากเลยนะ ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนี้เราก็นะครับนำไปผึ่งลมครับเพื่อนๆอย่าตากแดดนะเพื่อนๆนะครับไปผึ่งลมพอให้เขาหมาดๆแล้วก็เดี๋ยว นะครับก็สามารถที่จะเอามาวางบนวัสดุ นะครับชำได้เลย นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับวัสดุชำก่อนนะครับ วางน้องเขาไว้ก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเพชรอาจจะมีวัสดุชำอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเพื่อนๆนะครับแต่บางทีเนี่ยเรา ก็ต้องแบบตามความสะดวกนะเนื่องจากนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเพชรขอ ยกกล้องขึ้นนิดนึง นะครับ นะครับในรอบนี้ครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าไอตัว ขุยมะพร้าวของเพชรมันหมดนะครับก็เลยอาจจะเปลี่ยนสูตรนะครับในวัสดุในการชำหัวบอนสีบ้างนะครับวัสดุที่เพชรใช้ในคราวนี้ก็จะมีแค่ทรายกับพีทมอสครับเพื่อนๆนะครับก็เอาตามความสะดวกนะครับใช้อัตราส่วนเท่ากันเลยครับเพื่อนๆพีทมอส1แล้วก็ทรายนะครับทรายหยาบ1ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็เรามา อันนี้นะครับ เป็นกระปุกครับปกติทั่วไปนะครับมีฝาปิดอะไรเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะครับก็ใส่วัสดุปลูกลงไปเลย นะครับ ใส่พอประมาณนะครับเพื่อนๆประมาณสัก เอาเป็นว่า ประมาณสักหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะเพื่อนๆไม่ต้องหนามากนะครับ อันนี้เพชรก็ทำไว้ประมาณพอดีแล้ว นะครับแล้วก็เกลี่ยๆให้เขาเสมอๆกัน ใส่ให้หมดเลย นะครับ นะครับพีทมอสกับทรายหยาบนะครับเพื่อนๆอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพื่อนๆเพชรก็ ขี้เกียจรอแล้วนะครับก็นะครับจริงๆแล้วจะรอเลยไม่ก็ได้นะแต่บางทีเนี่ยเอาผึ่งไว้ให้แห้งสักนิดนึงให้ผิวเขาแห้งสักนิดนึงก็ดีนะแต่เพชรเนี่ยนะครับบางทีก็ถ้ารีบๆเนี่ยเพชรก็ไม่ได้รอเหมือนกันนะครับแล้วก็วางนะครับเจ้าตัวหัวบอนสีนางไหมนะครับลงไปเลยครับพยายามที่จะให้เขี้ยวของเขาเนี่ยนะครับที่ชูขึ้นมาเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเพราะมันเล็กมาก อุ้ย เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพชร อันอื่นดีกว่าที่เห็นชัดอันนี้ครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเขี้ยวมันจะขึ้นชี้โด่อย่างนี้ก็วางแบบนี้เลยครับลงบนวัสดุปลูกของเรานะครับเขี้ยวก็คือหน่อใหม่ที่งอกออกมาเนี่ยนะครับชี้ขึ้นด้านบนแล้วก็วางแบบนี้เลย นะครับวางแล้วก็กดลงไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะให้หัวของเขาเนี่ยนะครับชิ้นผ่าของเขาเนี่ยจมลงไปในวัสดุปลูกเดี๋ยวรากเขาออกมาเนี่ยนะครับเขาจะเดินดี พยายามใช้กระปุกใสนะเพื่อนๆนะครับปุกใสฝาใสนะครับหรือว่าบางคนไม่มีอาจจะใช้เป็นถุงพลาสติกครอบก็ได้เป็นถุงพลาสติกใสนะครับ ทำไมต้องใช้แบบใสเพราะว่าเพื่อนๆจะได้สังเกตเขาว่าเขางอกหรือยังอะไรประมาณนี้เพื่อนๆโดยที่ไม่ต้องไปเปิดนะครับ เป็นไม่เคยผ่าหัวบอนสีอะไรที่เล็กขนาดนี้เนี่ยน้อยมากเลยปกติเนี่ยจะผ่าชิ้นหนึ่งเนี่ยคือแบบปลูกเป็นกระบะเบ้อเร่อเลยนะครับแต่แน่นอนของมันมีจำกัดอ่ะเพื่อนๆเนาะ นะครับบอนสีนางไหม <laughs> นะครับก็มีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นก็ปลูกแบบจำกัดจำกัดก็แล้วกันก็จะทำให้ มีพื้นที่เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รดน้ำนะครับเดี๋ยวเพชรขอเอาถุงมือออกก่อนไม่สะดวกเลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็อันนี้เพชรลืมบอกไปนะครับควรที่จะนะครับน้ำที่เราจะใช้ฉีดพรมเนี่ยควรที่จะเป็นผสมน้ำยากันรานะครับยากันราสักหน่อยจะเป็นอันไหนก็ได้เพชรจะใช้ตัวแคปแทนนะครับแคปทาไซที่ใช้กับพวกแคคตัสนะครับผสมน้ำตามอัตราส่วนที่เขากำหนดไว้บนฉลากนะครับ ยาได้เลยนะครับผสมแล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยบางคนอาจจะใช้วิธีผสมน้ำยาเร่งรากด้วยสักหน่อยก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็แต่เพชรเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็แล้วแต่เนาะนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ฉีดพรมการฉีดนะเพื่อนๆพอสังเกตว่าเขาชุ่มชื้นพอนะครับอย่าให้เยอะอย่าให้แฉะนะไม่งั้นจะเป็นเชื้อรานะครับถึงจะใช้ยากันราควบคู่แต่ก็โอกาสที่จะเกิดเชื้อราเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายครับนะครับแล้วก็ ฉีดพรมไปเลยนะครับแนะนำว่าถ้านะครับ การฉีดพรมให้ดีพวกนี้มันเป็นสารเคมีนะครับเพื่อนๆควรที่จะใส่แมสด้วยนะครับ เพชรก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะไม่ได้ใส่แมสนะครับแต่พยายามอยู่ แบบห่างๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรประมาณนี้ นะครับถ้าวัสดุเพื่อนๆเนี่ยชื้นพอแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้อง ฉีดลมก็ได้นะครับ อันนี้เพชรก็กลัวว่ามันจะเพราะว่าส่วนหนึ่งนะวัสดุของเพชรเนี่ยมีความชื้นนะครับพอประมาณอยู่แล้วแล้วก็ บวกกับนะครับการฉีดพ่นเข้าไปอีกนะครับดังนั้นเพชรก็จะไม่ได้ฉีดเยอะนะครับเพื่อนๆประมาณนี้พอมีความชื้นนะครับ พอเหมาะนะครับให้ความชื้นพอเหมาะหรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่เพื่อป้องกันความเสี่ยงอาจจะใช้วิธีพรมน้ำก่อนก็ได้แล้วก็ใช้วิธีกำนะครับกำเหมือนทดสอบความชื้นในดินทั่วไปครับพอก้อนเขาปั้นเป็นตัวเนี่ยนะครับก็ถือว่าความชื้นที่เพียงพอแล้วแต่อันนี้เนี่ยเพชรทำมาหลายครั้งแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ว่ามีความชำนาญมากแหละแต่รู้ในส่วนนี้แล้วก็กะถูกนะครับถ้าใครกะไม่ถูกก็ผสมน้ำก่อนนะครับลดน้ำลงบนวัสดุปลูกก่อนแล้วก็กำนะครับถ้ามีความชื้นพอเหมาะเขาแค่เกาะตัวนะครับ ในกำปั้นเราแล้วก็คลายออกแล้วก็เกาะตัวได้พอประมาณเนี่ยโดยที่น้ำไม่ไหลโจ๊กๆนะเพื่อนๆนะครับก็นั่นหมายความว่าเขามีความชื้นพอเหมาะแล้วแล้วก็ค่อยเกลี่ยให้เรียบนะครับแล้วก็วางชิ้นผ่าลงบนก็ได้นะครับวิธีนั้นก็ได้นะครับก็จะทำให้เรารู้ระดับความชื้นที่เพียงพออันนี้เนี่ยนะครับของเพชรเนี่ยก็ถือว่าเขามีความชื้นเพียงพอแล้วนะครับก็กะโดยสายตาเอานะครับโอเค นะครับ นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบอนสีหลากหลายประเภทมากเลยนะเพื่อนๆแต่โดยปกติแล้ววิธีขยายพันธุ์เนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้จำนวนบอนสีที่เยอะขึ้นนะครับได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะบางคนอาจจะผ่าแบบถี่มากๆเลยนะเพื่อนๆเป็นชิ้นเล็กนิดเดียวเองนะครับบางคนอาจจะผ่าชิ้นใหญ่เพื่ออยากให้มันเติบโตเร็วฟื้นตัวเร็วก็แล้วแต่ครับแต่ถือว่าเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับนอกจากบางคนอาจจะใช้วิธีแยกหน่อก็ได้นะครับแยกหน่อแล้วก็แซะหัวอะไรก็ว่าต่างๆนานากันไปหรือว่าเพาะเมล็ดก็ได้แล้วแต่เทคนิควิธีการของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับเพชรเนี่ยวิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ได้จำนวนนะครับเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะถือว่ามีประสิทธิภาพอะเนาะนะครับเกิดการเสียได้ไหมได้ครับนะครับส่วนมากแล้วก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับก็ถือว่า นะครับเพชรได้เอาประสบการณ์มาพูดคุยแล้วก็แชร์กันแลกเปลี่ยนในการทำจำนวนบอนสีให้เยอะขึ้นนะครับในการขยายพันธุ์บอนสีนะครับ คลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่เพื่อนๆมากบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวเพชรอาจจะต้องซอยคลิปนี้ออกเป็น2ส่วนนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะเพชรว่าเนี่ยนะครับอาจจะเป็น EP 1 กับ EP 2 เพราะคลิป1คลิปควรจะอยู่ประมาณไม่เกิน10นาทีนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับเป็นยังไงคือบางทีถ้ายาวเกินไปเนี่ยอาจจะเสียเวลาได้นะครับไม่แน่เดี๋ยวดูอีกทีนะครับอาจจะรวมคลิปหรือว่าแยกคลิปก็ได้นะครับ นะครับยังไงก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับกดติดตามนะสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าเพชรจะทำอะไรให้เพื่อนๆจะลงคลิปอะไรเพื่อนๆดูต่อเนี่ยนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ นะครับ <laughs> โชว์หน่อย นะครับอันนี้ลืมนิดนึงเอาไปนะครับแล้วก็ปิดฝาให้ดีแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่มืดเลยเพื่อนๆนะครับรอจนเขา ออกหน่อนะครับ